เอ๊ะพี่หมี
เปิดรายการแล้ว
เหรอ
โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ หมีชาแนลทีวี วันนี้เราอยู่กันที่ลานจอดรถของตลาดนัดที่เรียกว่า
จัมโบ้
จัมโบ้นะคะก็ยังคงอยู่ในคลองสามนะคะจังหวัดปทุมธานี
อืมมีอะไรอะตรงเนี้ยเห็นเห็นแต่ไอไออะไรเนี่ยเอ
อ้าว <laughs> ของเล่นเด็ก
เออนู่นน่ะ
ใช่
บ้านบ้านบอลใช่ไหมอ๋อถุง
ใช่แล้วบ้านลม
ถุงถุงอะไรนะถุงลม
อ่า บ้านลมค่ะ
อ่าบ้านลมอ่ะมา
บ้านลม พี่หมีเปิดรายการด้วยกันหน่อยท่านผู้ชมอยากเห็น
ฮะ อืมยินดีต้อนรับสู่ช่องหมีชาแนลทีวี
อ่ะหนูหนู
เออ
วันนี้วันนี้เขาเป็นแขกเขาเป็นแขกผู้มาเยือนอ่ะไปพี่
อ่ะ อืม อืม
พาหนูไปเดินเล่นหน่อยในฐานะ คนไม่เคยมา
อืมไม่เคยมาจริงๆอ่ะไป
เออ
พาพาเที่ยวเลย
โอเค หนูพาเที่ยวปะค่ะ
ไป
ทุกคนคะ
อืม
ลานจอดรถกว้างมากนะคะที่นี่ก็มีของของกินของใช้นะคะ
อืม
เสื้อผ้าอาหารขนมหวาน ทุกอย่างเยอะแยะมากมาย
อืม
เดี๋ยว
เห็นแล้วอืม
เห็นแล้ว
ป่ะป่ะ
อ่าโอเค ยังโล่งๆ
บ้านเขาอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> พี่อย่าบอกเดี๋ยวเขารู้หมด
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อจะมาจีบใช่ไหม
ไม่ได้
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
หนูหัวใจหนูไม่ว่างแล้วค่ะ
โอ้โหอะไรวะทำไมเปิดตัวเร็วจัง
<laughs> เนี่ยพูดยังไม่ได้เปิดตัวอะไรเลย หนูพูดแค่นั้นเฉยๆ
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่
เคยแปลว่าเคยมาแล้ว
อ่ะ นี่
มีมีอะไรมั่งอ๋อนี่ทางเข้า
ทางเข้าเออนะคะ ทางเข้านี่ไงเป็นร้านยำเนาะยำยี่สิบบาท
โอ้อร่อยไหม
ยำต้มแซ่บสารพัดต่างๆ อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะ
ค่ะ โซนนี้เป็นโซนของกิน เราไปลุยของกินกันเลย
อ่ะไป อ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อวันนี้พิธีกรจะพาท่านผู้ชมมากินอาหารใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อืม
ที่
น้ำลายไหลอีกแล้ว
<laughs> โอ้ซีโอน้ำลายไหล
ของข้าวไปแล้วอ่ะของหวานมีอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะ ที่นี่เขามีร้านผักร้านหนึ่งนะร้านนี้ ต้องบอกว่าร้านผักร้านนี้ขายถูกมากทุกคนดูทุกอย่างยี่สิบบาท
หรอหรอ
ขอไทยทำหน่อยนะคะ
เอา
ค่ะ
เอาเอา
พ่อค้าแม่ค้าใจดีนะคะ แวะมาซื้อกันได้นะคะที่ตลาดจัมโบ้แห่งนี้ เนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยยี่สิบบาททุกอย่างเลยนะคะ
อืม โหดีเนาะ
ใช่ ซื้อไปฝากหมาม่าได้นะ ถ้าอยากได้เห็ดอะไรอะ
อืม
อ่ะโอเค
เอาไปทำ
อะไรก็ได้ที่อยากกินใช่
เกี่ยวกับอาหาร รายการอาหาร
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ขายนะคะ น้องหมา อ่ะโอเค นี่คือเกี๊ยว
ปกติเคยมาแล้วเราแวะร้านไหนอร่อยอ่ะ
เกี๊ยวชิ้นละสิบบาท นี่คือขาหมู
อือหือ
ที่นี่ก็มาซื้อขนมเหมือนกัน
นี่ไง นี่ก็มีเคบับ
ค่ะ ใช่ใช่แต่ร้านนี้ก็จะก็จะไม่เคยยังไม่เคยโดน
อืม
ค่ะ อันนี้
อะไรครับ
หมี่กระตัก
มีกระตาก
เหมือนเหมือนเพื่อนพี่หรือ
หยุดหนึ่งวัน
เอฟ ซี พี่คนนั้นที่เขาเรียกพี่ตลอดเลยอะ
อ๋อเหรอ
เนาะเนาะคือหมี่กระตักหมี่ไก่ฉีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า
อร่อยนะคะนี่ก็ ชิ้นละห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเองเนาะมีข้าวโพดด้วย
อืม อืม
ค่ะ อืม
มีมีอะไรอร่อย
อุ้ยอันนี้ขนมญี่ปุ่นเหรอมีอะไรอร่อยอร่อยทุกอย่าง ขนมร้านนี้ก็อร่อยขนมหวาน ผลไม้ร้านนี้ก็ดีนะคะ
อืม
เราจะเริ่มจากโซนไหนกันดี
โอ้ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่อ่ะไปเข้าซอยเข้าซอยแรกเลย
ไม่ธรรมดา อ่ะ
ค่ะนี่เราเดินมาจากหลังตลาดกันนะคะเพราะว่าเรา จอดรถด้านหลังเราก็ลุยกันเลยนี่ชูชิ ชูชิสิบแถมหนึ่ง
โอ้โห หนึ่งแถมหนึ่ง
ชิ้นละสิบบาทสิบแถมหนึ่งเท่านั้นนี่ปลา ตัวละร้อยสามสิบร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ค่ะ เป็ด ไก่ย่างเป็ดย่างข้าวขาหมู
โอ้โห
<laughs> พี่ พี่หมีเป็นไงบ้างคะพี่หมี
นี่ขนาดอิ่มแล้วนะเนี่ย
<laughs> อ่านี่เป็นไส้กรอกนะคะกำลังตั้งร้านและกำลังย่างอยู่ตรงนั้น นะคะและนี่ก็เป็นอาหาร ข้าวราดแกงนะคะที่น่าทานมาก
อาหาร อืม
หอยหอยอันนี้น่าทานมากเลยเพื่อนๆชอบทานกันไหม ค่ะหอยน่าทานมาก
อืม สนใจไหม
อ่ามีอันนี้น้ำพริกอ่องนะคะก็หน้าตาดีอันนี้ลำไย
อืม ฮะ
น้ำผลไม้
เหรอ
ใช่น้ำผลไม้ อืม อันนี้เป็นต้ม
ปกติมามามาที่นี่มามาซื้ออะไร
ต้มปลา มา
ซื้ออะไรเป็นเป็นขาประจำ
อืมผลไม้ผักกับผลไม้
อ่าแล้วของกินอ่ะ
<laughs> ของกิน
ส่วนของกินมีอะไรอร่อย
ซื้อยำ ยำยำร้านข้างหน้าอันนี้ไส้กรอกไส้กรอกนี้หน้าตาดีนะ
อืม
ไม่แพงด้วยชิ้นละหกบาทเท่านั้นเองนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้น
อืม
ลูกชิ้นแพ็คละสามห้าสี่สิบ
อืม
นี่หมูปิ้งใดๆต่างๆที่ก็ชอบมาซื้อยำร้านนี้
อ๋อนี่ขาประจำ
<laughs> ใช่
จริงอ่ะ
จริง
อืม
สวัสดีค่ะ
ยำขาประจำ
ขายดีไหมใช่ชอบกินยำอันนี้
เอาไหม
อืมขอบคุณนะคะใช่เพิ่งทานอาหารมาเฮงๆนะคะ
อิ่มแล้วเหรอ
ค่ะ
อืมน่าน่ากินมากเลยเดี๋ยวนี้
นะข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนสามสิบบาทเองเมื่อกี้อันนี้นึ่งนึ่งนะคะ
โอ้โห นึ่ง
อ่าอันนี้ก็เป็นโซนแบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะของหนุ่มสาวสตรีอะไรใดๆก็ว่าไป
ขาย โอ้ที่นี่กว้างเหมือนกันเนาะ
เนาะมันจะแบ่งโซนกว้างกว้างกว้าง
กว้าง
นี่เป็นข้าวหมกไก่นะคะโหเริ่มต้นห้าสิบบาทเองอะ
ทุกคน
ถูกมากนะคะทุกคนแล้วก็ใหญ่
อยากเดินชิมทุกร้านเลยอ่ะ
ใหญ่มากด้วยนะคะนี่ ใหญ่เลยไก่ทอดก็ห้าสิบ นะนี่ห้าสิบบาทอันนี้ก็ สะโพกทั้งสะโพกเลยนะคะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเราต้องมาอุดหนุนร้านนี้ให้ได้เลยนะคะ พ่อค้าพ่อค้าหนุ่มน้อยนะคะจิ้มลิ้มอ่านี่แม่ค้าขายไก่แซ่บไก่วิงแซ่บ พี่อยากได้อะไรไหมคะพี่หมี
โอ้ ถ้าเกิดจะเดินเดินให้ทั่วนี่ตั้งแต่คงไม่ทั่วเนาะ
<laughs> เดินไปเรื่อยๆ
อยาก อยากชิมทุกร้านเลยอ่ะ
คุณพระช่วย
จริงๆ
เมื่อกี้เห็นว่าเพิ่งกินอะไรมาไม่ใช่เหรอคะข้าวขาหมูอีกแล้วอ่ะเราเจอน้องอีกแล้วนี่มีไส้กรอกจัมโบ้นะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทเองมีผลไม้ปั่นมีทาร์ตไข่ด้วย
อืมอันนี้
ตำเส้นเล็กตำสารพัดค่ะตำยำคอหมูย่างใดๆนะคะ
ตำเส้นเล็ก
อันนี้ได้ยินเสียงครกนะคะปัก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 นะคะ
อืมอืม
ใครชอบของแซ่บๆของนัวๆค่ะก็แวะมาได้ที่นี่
อ่ะ
ไอ้ข้าวปลาแกะมาอีกแล้วนะคะตัวละห้าสิบบาท
ข้าวข้าวปลาแกะ
ใช่นี่ปลานิลทอดตัวละห้าสิบบาทเองนะขายถูกเนาะหูนี้สองตัวร้อย ก็คือตัวละห้าสิบบาทค่ะ
อืม
มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเฮงๆนะคะ ค่ะ เรามาเร็วเนาะพ่อค้าแม่ค้ากำลังจะเปิดร้านกันหกตีหนึ่งนะคะ
อืม นี่ขนาดมาเร็วนะ
ใช่ ไม้ละสิบบาท มีแกงแกงแกงเห็ด
โอ้นี่หมูกรอบ
โอ้โหมันฟองแล้วมากที่กำลังกินอยู่เลยนะขีดละหกสิบบาท
อืม
มีเจ้าเดียวกับที่พี่ซื้อหรือเปล่านะคะอืมไส้กรอกต้มแซ่บ
อืม อ่า อ่ะ
อ่ะผลไม้ของหวาน
นี่ของอันนี้ของหวาน
ถ้วยละสิบบาทข้าวเหนียวทุเรียนสามสิบบาทอืม ไก่ทอด
ไก่ทอด
อ่ะ
นี่หอมจริงๆเลยนะท่านผู้ชมอยากให้
ไส้กรอกไส้กรอกอันนี้ก็อร่อย
อยากให้ท่านผู้ชมนี่เดินมาที่นี่จังเลย ในเวลาเนี้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ค่ะ
นี่ขนาดอิ่มแล้วนะเนี่ยไม่หิวแล้วนะถ้าเกิดหิวนี่ ซื้อแหลกเลยอ่ะ
หน้ามืดหน้ามืดตาลาย
ใช่
เข้าซอยไหนอีกไหมคะ
อืม
อ่ะไป
อ่ะเดินนำหน้าเลย
อ่ะมาดูซอยนี้กันต่อ
โซนอาหาร
ค่ะเราอยู่กันที่โซนอาหารนะคะ
นี่ขาประจำเขาคืออะไรนะ
ส้มตำยำร้านนี้ก็อร่อยนะ
เหรอ
นี่ก็ขาประจำใช่
เคยเคยไปซื้อใช่ไหม
เคย เคยดูไหมคะน่ารักมากเลยนะคะเฮงๆนะคะ
เอาไหม เอาไหม
ค่ะที่อิ่มมาเนี่ยเราหนูท้องแตกก่อนนะคะ
อืม
นี่
ตรงนี้อะไรอ่ะ
ชาบูชาบูฟิวชั่นซื้อได้เลยนะคะ
โอ้ โอ้ เอาไหม
ซื้อเสร็จจุ่มๆจิ้มๆนะคะแล้วก็
เอาไหม โอ้เขามีซอสที่เติมด้วย
ดูซีอีโอจะตื่นตาตื่นใจใหญ่เลย เอามาเอามาอีกแล้วค่ะใช่ใช่
อ่ะไม่เคยมานะมาครั้งแรก
นะคะนี่จะเป็นลูกชิ้นไม้ละห้าบาท
มาครั้งแรกก็เลยตื่นเต้น
อ่าไก่สไปซี่ใดๆต่างๆกับแม่ค้าคนสวยนะก้มหน้าก้มตามียำแหนม
น่ากินทุกร้านเลยอ่ะ
ค่ะเฮง เฮงๆนะคะ ค่ะอ่านี่ก็เป็นขนมจีน นะคะร้านขนมจีนชุดละสี่สิบบาทเท่านั้นเองสวัสดีค่ะเฮงๆนะคะค่ะ โอ๊ยวันนี้ร้านซอยนี้ร้านปิดเยอะโอ้โหขนุน ขนุนชุดละสิบบาทนะคะรวงเบ้อเร่อเลย
อืม
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าซอยโน้นเนาะ
อืม
แล้วก็จะหมดแล้วนะ
อ่า
อันนี้ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อร่อยไหม
ใช่ไม่ไม่เคยกินไม่รู้เออใช่อันนี้น้ำพริกน้ำพริกสารพัดน้ำพริกนะคะน้ำพริกผักต้มผักสด
ต้องอร่อยทุกร้าน ทอด
อืมอะไรก็ว่าไป
มีหมูทอดด้วย
บะหมี่อ๋ออันนี้กระเพาะปลา กระเพาะปลา
โอ้ย ผลไม้
อ่าผลไม้ก็มี
ที่ร้านนี้ที่ตุ๊กตามาซื้อ
ร้านไหนคะ
<laughs>
มั่ว
มีซาลาเปา
มั่วแล้วพี่อ่ะนี่ซาลาเปาลูกละสิบแปดบาท
อ๋อ
ยี่สิบบาท เอาไหมเอาอะไรไหม
เฮ้ย
<laughs> ทำไมไหนบอกสิอาการมันเป็นยังไง
อาการอิ่มแล้วอยากกินอีก
อืม
อืม น่ากินทั้งนั้นเลย
ทุกคน กินอะไรกันดีอ่ะ
อืม
อยากกินอีกไหม
ท่านผู้ชมอยากกินอะไรครับ
ไก่ทอด
ไหนลองคอมเมนต์มาที่ว่าอยากกินอะไร
เอออันนี้เป็นแบบพวกสปาเกตตี้ขี้เมา ข้าวหน้าเนื้อ พวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ ข้าวไก่บดแกงกะหรี่
อืม
ค่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ
อืม
เฮงๆนะคะ
อืม
ชุดละห้าเก้า
อืม
ห้าเก้า
ท่านผู้ชมตามเรามาได้
ที่ทุกคนเห็นนี่ห้าเก้านะคะ ที่ตลาดนัดจัมโบ้แห่งนี้
อืมตามมาได้ตามมาได้
โอ้ ค่ะ มาเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวเราจะส่ง
มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย
พิกัดให้
โอเค
ครับ
เฮงๆค่ะ น้ำผลไม้ปั่น อ่าไส้กรอกผลไม้อะไรใดๆก็ว่าไป น้ำจิ้มทั้งหลายแหล่
อืม
ค่ะอันนี้
โหดีมากเลยอ่ะ
สับปะรดภูแลนะคะ หวานกรอบหอมอร่อยแน่นอน อืมทอดมันทอดมันไหนร้านองุ่นอยู่ไหน
นี่ร้านองุ่น นี่หมูกรอบเจออีกแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวจะต้องซื้อแน่
ร้านองุ่นร้านองุ่นกำลังดังเลย
อืม อืม
สามโบราณเป็น
เอา
พวงใหญ่ๆเลยอืม
เอาไหม อันนี้อะไรขนม
ค่ะขนมขนมที่ อาม่าชอบเลยนะ
เรามีหวานหวานเย็นไหม
ใช่ อันนี้อยู่ที่ไหนคือแบบปิดข้าวแกงสาขาสองแล้วปิ่นเพชร
เคบับปิด อืม
นะปิ่นเพชรสาขาสองอันนี้ก็ร้านขนมเด็กน้อยอะไรก็ว่าไปโหมีสุดหล่อกำลังคำนวณราคาใหญ่แล้วนะคะ
อืม ขนม อืม
อืมอ่ะข้าวโพดป๊อปคอร์นเอาไหมคะป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นมีหลายรสมากเลยเนาะ
ข้าวกล่องอร่อย รสเค็มด้วยชีสก็มี
อ่า mix มี mix ด้วย นะมีร้าน
อืม
หมาล่าใดๆต่างๆไม้ละสิบบาทนะคะ
อืม
อ่าร้านขนมโซนเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไปที่จริงตรงนี้เป็นเวทีนะ
อ่า
เวทีนักร้องจะมาขับร้องร้องเพลงให้เราฟัง
อ๋อเหรอมีนักร้องด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ดนตรีสด
อ๋อโอเค
ดนตรีสด อืม อ่ะ
อันนี้อะไร
เออ
มาม่าผัด
จี๊ดจี๊ดเออ
ไข่เยอะเหรอ โอ้โหของกินเยอะมากเลยนะ
ค่ะ หยุดหนึ่งวันพรุ่งนี้เขาหยุดนะแต่วันนี้ยังขาย
อ๋อ
อันนี้ก็น่าทาน พี่อยาก
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทาโกยากิเหรอ
ทาโกยากิ ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ปลาเผา
กิ
ผัดพริกแกงต่างๆยังไม่เปิดอันนี้ไก่นะชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท เนย เกี๊ยวตัวเนยกรอบเอาอะไรไหม มาถึงบ้านลมแล้วเล่นเล่นเป็ด
อืมมีเป็ด มีเป็ดด้วยเป็ดย่าง
เอาขายจานละห้าสิบบาทเองนะคะไม่แพงนะคะ
อืม ตรงนู้นโซนอะไรนะโซนของเล่น
เออบ้านลม บ้านลมแล้วก็มีเสื้อผ้าดี
ดีไหม
พี่เอาอะไรไหมไปชิมขนมหวานสักอย่างหนึ่งไหม
เออไม่เห็นมีขนมหวานเลย
มีร้านนั้นไง
ร้านไหน
หรอไม่เห็นมีเลยใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอาแล้วเขาบอกไม่เห็นขนมหวาน
เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมขนมหวาน
ลองไปดูซอยนี้หน่อยนะ อันนี้มียำหอยใหญ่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 
ขนมหวานไหนร้านไหนอ่ะ
นี่ซาลาเปา โดนัท
อืมโดนัท ทีละสิบบาท
ปอเปี๊ยะเอาไหม อืมเฉาก๊วยนมสด
อืม
เอาเอานี้ไหมเนี่ย
ขนม
เอาไหม ไม่เอา
ขนมหวานมันต้องเป็นพวกอะไรนะ
ยำร้านนี้อร่อยนะ
หรอ
ใช่ รู้จักเคยกินว้าว
ไม่มีคนช่วยอะสิ
อ้าวกินไม่ไหวแล้ว
เออมันไม่มีคนช่วยไง
อันนี้น้องขายอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เรากินของคาว
อ๋อนี่ไงพี่อยากลองอันนี้ไหม
อะไร
เอออะไรไม่รู้พี่ลูกละสิบห้าบาทเนี่ย
อืม
ไดฟูกุเนี่ย
ไดฟุกุ
นี่ไดฟูกุเนี่ย ขนมอันนี้อร่อย
มีหวานเย็นไหม
หวาน เออหวานเย็นไม่เห็นมี
เนาะ
อืม มีแต่หนูเนี่ยหวานเย็นชื่นใจจะกินไหม
อืม
นี่ไง
ตลกตลก
น้ำแข็งใสนี่นี่ร้านนี้อร่อยแต่ว่าไหวไหม
อะไรอ่ะ
แต่อันนี้อร่อย
อยากชิมเออมันแปลกดีนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้สิบบาท
อืม
ทุกทุกแบบเลยเหรอะคะ
ตุ๊กตา
ทุกแบบเลยใช่ไหม เอาเลย
เอาเลย
นี่เอาไหน
ตุ๊กตา
กลุ่มนี้จะเป็นบานอฟฟี่ค่ะพี่จะมีเป็นบานอฟฟี่มัทฉะมัทฉะช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมลแล้วก็บานอฟฟี่ช็อกโกแลตค่ะแล้วกลุ่มนี้ก็จะเป็นกล้วยช็อกโกแลตอย่างเดียวไม่ใส่แครกเกอร์ถ้าใส่แครกเกอร์เราจะเรียกว่าเป็นบานอฟฟี่ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่
ฝอยทองสามารถใส่เป็นคาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลตได้นะคะราดได้
อ๋อโอเคงั้นงั้นเอาอันไหนอ่ะพี่เลือกอันหนึ่งหนูอันหนึ่งคนละอัน
อืม อืมไฟทอง
เอาฝอยทองหนึ่ง
ทานเลยไหมคะ
ทานเลยค่ะระหว่างอันนี้กับอันนี้พี่เอาอะไร
อืมเอานี้
อีกอันหนึ่ง
ฝอยทองราดคาราเมลหรือราดช็อกโกแลตใช่ไหมคะพี่
อ่าช็อกโกแลตครับ
ได้ค่ะราดช็อกโกแลต
อันนี้กับอันนี้พี่เอาอะไร
อ่าสตรอเบอรี่นะ
อ่ะเอาสตรอเบอรี่ค่ะ
ได้
นี่ชิ้นละสิบบาทเหรอคะเนี่ย
สิบบาท
ขายถูกจังเลยอ่ะ ขายถูกมาก
อืม
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ ปังปังเบเกอรี่อ่าอย่าลืมแวะมานะ
ปังปังเบเกอรี่ ใช่แล้วดูอันนี้อันนี้คืออะไรอะคะ
โอ้ เยลลี่
อ๋อขายไงคะ
สิบบาทห้าแถมหนึ่ง
อ๋อห้าแถมหนึ่ง
อ๋อนี่มันเขามีรวมตรงนู้นได้ด้วย
อ๋อขนมหลอก
อืม นี่ไง
ขนมหลอกพี่หมี
ตรงนั้นจะอีกราคา
แซวเล่น อ๋อขนมญี่ปุ่น
อืม
มีช็อกโกแลตช็อกโกแลตดูไบด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้คือแป้งที่เอามาทำอันนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อือหือ
โอเค นี่พี่หมีคะหลังบ้านเห็นเลยทำโชว์นะแป้ง
นี่ทำกันสดๆเลย
แป้งอันนู้นนะคะแล้วก็มาทำอย่างนี้เนาะดูสะอาดมาก
อ๋อนี่
ค่ะ
ทำกันสดๆร้อนๆเลย
ใช่
งานก็เลย
ใช่เคยกินชิมะลิงอร่อยมาก
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเคยทานใช่ใช่
ชิมชิมมารีนเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
อร่อยมาก
อ่ะ
อ่ะ อ่ะพี่หมี
อืม
ประเดิมคนไม่เคยทาน อืม
วันนี้ถือว่าผมเป็นแขกรับเชิญนะไม่ได้เจ้าถิ่น
<laughs> อ้าวหือ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม อร่อยมากเลย
อืม เออขอขอทิชชู่หน่อยค่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ลองชิมดูไหม
ชิม
อืม
อ่ะนะ
อืม
อืม
เป็นไงมั่ง
อืม
อืม เป็นไง
หอมหวานมัน
อร่อย อ่ะกินอีก กินคำนี้
อืม อืม ดี
ดี
ใช่
แนะนำให้ท่าน เอฟ ซี มาไหม
มาเลยค่ะสิบบาท
เออ
อืมอร่อยไหมคะ
อืม
อืม เหลืออีกชิ้นหนึ่งเราต้องช่วยกัน
สุดยอด
ช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบ
อันนี้ของตุ๊กตาอ่ะ
ค่ะ ของตุ๊กตาที่พี่หมีช่วยเลือก อะป้อนตุ๊กตาอ๋อ
อ๋อ
ช็อกโกแลตดูไบเป็นอย่างนี้ก็อ่านตามป้ายค่ะแต่ก็ว่าเอ๊ะอะไรเอ่ย
แล้วแล้วก็มี
คนละครึ่ง
กินไปก่อน
มีมีมีเป็นไส้ทำเป็นวาฟเฟิลเหมือนกันค่ะพี่แต่จะขายสามสิบห้าบาทแต่วันนี้
คนละครึ่ง อืม อืม
อ๋อ
คนเดียวไม่ทันค่ะพอดีแฟนติดงานปกติจะมีอยู่
อืม ป้อนท่านผู้ชมหน่อย
อ่ะอ้ำ
อ้าวค่ะอืม ซี อี โอ หมีนะคะเขาชอบสตรอเบอรี่นะคะถ้า
อืม
เอฟ ซี อยากจะมาฝากก็ได้เลยนะคะยินดี นะร้านนี้ขนมอร่อยนะคะเดี๋ยวเรามี
อืม อืมอ่า
อืม อืม
อร่อยจริง
เมื่อกี้ตาให้พี่ไปสามสิบเนาะ
แวะมา
เออที่มีเยลลี่อันนึงนะคะ
เยลลี่อันหนึ่ง
สามสิบบาทเอาไป
อ่ะอันละสิบบาทใช่ไหมโอเค
อืม
แล้วกินยังไงอ่ะพี่
การเหมือนทานยาตอนเด็กๆอะค่ะทานทานเข้าไป
อ๋อแล้วก็แล้วก็คืนไอ้นี่พี่
ไม่ไม่ค่ะเอาไปเลย
ทิ้งเลยอ๋ออ๋อ
ใช่
อืม
โอเคอันนี้
เพราะว่าของสัมผัสปากแล้วก็ส่วนตัว
อันนี้ปากปากขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะจะได้ไม่เป็น
โอเคเอาครับผมครับ อืม
ไอพี่เลือกสีให้หน่อย อืม เลือกสี
เอาด้วยเหรอ
ใช่เอาไปอันหนึ่ง มันเป็นสีโค้กเหรอคะสีเหมือนกันไหม
โค้กเหรอ
มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
มันรสชาติมันไม่เหมือนกันค่ะพี่
อืม
โอ้อันนี้ เด็กปาก บางทีมันจะ เวลาเด็กเขาดึงดึงเข้าดึงออกแล้วเขาปักลงไปมันก็จะไหล
อืม
จะมีเป็นน้ำองุ่นลิ้นจี่ค่ะตัวนี้แล้วก็มะนาวหวาน
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นรสโคล่าค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นแนวเหมือน
เอาอะไร
บูฮาวายอย่างเงี้ยค่ะ
รสไหนขายดีสุดคะ
โอ้จริงๆก็โดยรวมทั้งหมดค่ะ
อ๋อโอ
อ๋อ
เพราะว่าเด็กๆก็จะชอบไม่เหมือนกัน
เคอ่ะ ให้พี่หมีเลือกเลยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อืม เลือกหนึ่งอัน
ใช่
บัวฮาวาย
เฮ้ยได้บัวฮาวายอุ้ย
อ้าว
อ่ะป้อนหนูมันให้อาหารสัตว์หรือให้
เอา
นมลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ มาเลยมาเลยเมียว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 ไม่อ๋อง
เอานะพี่ค่อยๆบีบนะเดี๋ยวพ่นขึ้นหน้านี่เสร็จเลยนะคะแล้ว
อ่าอ่า
ชักเริ่มมีความแบบไม่ไว้ใจนี่ดูมือเขาทำดิ
อืม
อีกนิดนึงก็จะทำไงคะเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆนะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
เบาๆเบา
อืม อืม อืมอืมอืม
ๆอ่ะบีบเองบีบเองอ่ะ
ทุกคนคะ
อืมอร่อยไหม
มันแบบว่า
เปรี้ยวๆอร่อยเออมันมันเปรี้ยวๆอ่ะ
เหมือนโดนฉีดยาเลยอ่ะพี่เอา
อ่ะโดนฉีดยา
ดูพี่หมีโดนฉีดยาหน่อย
ให้ให้อาหารแมวเหรอ
อาหารแมวค่ะ
เฮ้ยกินนิดเดียวเองอ่ะ ไม่ไม่ชอบเหรอ
นี่ฉีดยาตัวเองนะคะน่ารักมากเลย
อืม อืม อร่อยนะ
ใช่
อร่อย
มันเป็นเหมือนเยลลี่จริงๆ
อร่อยอร่อย อืม
โอเค
อร่อย เดี๋ยว
ถ้าถ้าจะทิ้งวางในตะกร้าได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อตะกร้าไปซื้อขอบคุณมากค่ะอืม
อ๋อขอบคุณครับ ไป
อ่ะ พี่อยากได้อะไรอีกไหม
น้ำแข็งใส่ไหม
เอาสักถ้วยหนึ่งอ่ะ เราต้องช่วยกันนะ
อืม
อ๋อน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส่นี่ไง เอาอะไรอ่ะ
น้ำแข็งใสขายไงคะ อ๋อสามอย่างยี่ห้า
อ่ะชี้เลย
พี่เลือกเลย
เอาอันนี้ครับ
สมหวัง
ผมหวัง
อ่า
ได้
ค่ะ
อ่ะแล้วอะไรอีกอ่ะชี้ชี้ชี้
เออ
วุ้นวุ้นมะพร้าว
วุ้นอ่าวุ้นมะพร้าว
ได้ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม
เออเลือกได้เลยจ้ะ
เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ อ่าทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบนะคะ
ใช่ทับทิมกรอบ
อืมขายถูกจังเลยค่ะ สามอย่างยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
อืม
สแกนได้ไหมคะ
ได้ได้อ่ะเดี๋ยวสแกน
มาค่ะ อ่า
เอฟ ซี อยากจะมานี่ก็มามากันได้มาได้เลย
มาได้เลยใช่ ที่นี่นะคะตลาดนัดจัมโบ้อยู่ที่คลองสามนะคะแล้วก็
ชื่อร้านอะไรร้านนี้
น้ำแข็งใส ข้าวโพดคลุกเนยร้าน ร้านแม่ค้าคนสวย <laughs> ง่ายดีนะแม่ค้าบอกโอเค ตามนั้นนะคะอืม ก็ร้านนี้อยู่ตรงมุมที่เอ่อใกล้เสื้อลาดมีอะไรบ้างคะ
มีน้ำแดงค่ะบลูเบอร์รี่แล้วก็สับปะรดน้ำเขียวแล้วก็มะลิ
กะทิ มีใช่ไหมอ่าพี่ราดน้ำอะไรดีคะกะทิน้ำแดงน้ำเขียวบลูเบอร์รี่น้ำส้ม
กะทิ
กะทิค่ะที่พูดมาทั้งหมดกะทิ
กะทิ
<laughs> อุตส่าห์บอกทั้งหมดใช่ไหมเออ
อืม
นี่นะคะราดแล้ว โอ้กะทิ ดูดีมากเลยค่ะ หอมนะหอมหอม ค่ะ ขายถูกมากๆจริงๆนะคะเนี่ย
อืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
เออยี่สิบห้าบาทเองอะ
โอ้ ร้านอย่างนี้ต้อง
ต้องให้กำลังใจใช่ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็
มาเยอะๆใช่ต้องมาเยอะ
ดูสดสะอาดนะคะ
ๆอืม
แบบ ถูกสุขอนามัยมากเลยพอทุกชามเนี่ย
ดูดิใช่เขาซีนหมดเลย
ซีล ใช่ค่ะซีลแล้วก็มีข้าวโพดอบเนยนะคะเฉาก๊วยนมสดนะคะ มากันเยอะๆนะคะ
เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว
โอนเข้ามาเรียบร้อยนะครับ
แล้วคนกินคนนั้นจ่ายตังค์เย้ เฮงๆนะคะ
อย่าลืมติดตามช่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายทอด
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ครับ ครับ
นี่น้ำแข็งใส นะคู่กับไข่ปลาหมึกพี่ถ้าไม่หยุดกินนี่ตายแน่เลยตรงนี้มุมนี้สวย
อืม อืม มุมนี้สวยใช่ไหม
ไม่ไม่สว่างแต่ว่ามุมมุมนู้นจะสว่างกว่า ไปมุมไปมุมขวางคนไหม
ได้ได้แต่นี้เราจะโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ
จะขวางคนก่อน ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวหนูถือหลอดดีกว่าเพราะว่าหลอดมัน
ได้ได้ได้
อ่ะอันนี้อันนี้สวยตรงนี้สวย
อ่ะพาเดิน อันไหนสวย
พาเดินเหรอ นี่เนี่ยมุมเนี้ยอ่ะเดี๋ยวหนูชิมให้ดูนี่พี่ยืน
นี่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 ชิมตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่ต้องถ่ายร้านเขาสิ
อ๋อเหรอจะได้รู้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อ่ะโอเค จริงเมื่อกี้เขามีอาวุธสองชิ้นนะคะหนึ่งคือหลอดเมื่อกี้เก็บไปแล้วนะเอาไว้ดูด
อ่ะ
สามารถดูดได้เลยแต่อันนี้ เรามีช้อนกายสิทธิ์มานะคะ
อ่ะ
ดูท่าทางไม่น่าไม่น่าปลอดภัยสักเท่าไหร่
อ่ะ
ก็เลยต้องอยู่ในถุงอย่างนี้
อ่ะ
ทุกคนมันไม่รอดอ่ะ
รอดไหม
ไม่รอด มันไม่รอดมันเยอะมากงั้นเอาหลอดดูดก่อน
ได้ต้องเอาหลอดอยู่เลยหกแล้ว
พี่หมี
จ้ะ
เรื่องดูดอะต้องยกให้พี่
ใช่เหรอ
เออ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะพี่ช่วยหนูหน่อย <laughs> โอเครอดแล้ว นะคะอันนี้รอด
ติดติด
ติดติดอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนมุม อ่าดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นนะคะโอ้โหแม่ค้าให้แบบไม่อั้นเลย เนาะ รู้ตาว่ามันกำลังดีนะเพราะมันคือของหวานใช่กินกินมากเกินไปเราก็ลำบากตอนเอาออกนะคะ
หอม
ดังนั้นเราก็จะเอาแต่พอดีอ่ะ
เฮ้ย
ตรงนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อืม
หอม
อันนี้ทับทิมนะคะ
เป็นไงมั่ง
อืม ดี อืม อร่อย อืม อืม
เป็นไงมั่ง
หมดแต่อร่อยอยู่ไม่พูดอะไรเลย น้ำกะทิอยู่ตัวว่าชนะเลิศเสมอ ร้านไหนทำอร่อยร้านนั้นก็ชนะเลิศ
อืม
อันนี้เป็น
อบอบควันเทียนด้วยอืม
น้ำกะทิที่อร่อยมากใช่ค่ะหอม
อบควันเทียน
อ่ะพี่หมีช่วยชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อืม อืมชิมกันหน้าร้านไปเลยนะคะ อืม
มันมีอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันมีอย่างนี้
ไหนอ่ะป้อนป้อน เอฟ ซี หน่อย
อ่ะ
อ้าว มันเหมือนนมไงแต่มันเป็นกะทิควันเทียนที่เขาทำมาสำเร็จรูปอ่ะอ้าวสมหวังเหรอคะเนี่ย
อืม อืม
เหี้ยวเหี้ยว โอเคนะเหี้ยวเกี่ยวไหมไม่รู้นะกินเข้าไปแล้ว ค่ะ
ติดหญิงไม่ค่อยติด
อืม
ด้วยอะไร
อืมแล้วก็นี่ถูกแล้วที่พี่เขาให้มาสองอย่างนะคะอาวุธ อาวุธยุทธุอุปกรณ์นะคะที่จะเอามาออกรบกับน้ำแข็งใสถ้วยนี้นะคะ
เขาให้เยอะมากอ่ะดูดิ
ใช่ใช่ อร่อยเนาะ คืออากาศแบบนี้ค่ะ อากาศเมืองไทยเนอะเราได้มากินกับ
ร้อน
น้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นอะไรที่ชื่นใจ เนอะชื่นใจนะคะ ก็ เอ่ออยากให้พวกพี่เอ่อพี่น้องที่รักนะคะ ผู้ชมทุกท่านเนอะคะดูแลสุขภาพกันมากๆนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
ให้เรานะคะเป็นเป็นคนที่แบบมีความคิดที่ดีนะคะ มีคำพูดที่ดีมีการกระทำที่ดีเนาะเราจะได้มาคิดพูดทำดีนะคะ แล้วเมื่อเราเป็นแบบนั้นเราก็จะพบเจอแต่คนดีๆเนาะชีวิตเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ อืมมีหน้าที่การงานที่ดีเนาะได้เลื่อนขั้นปรับระดับปรับตำแหน่งนะคะ หรือใครน้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อาจจะเป็นที่รักของคุณครูของเพื่อนๆนะคะ จะได้เรียนจบเร็วๆนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาอะไรรับประทานที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรา
อืม
นะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีนะคะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ <laughs> มีมีพี่ให้ mini heart ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย
อืม
เนาะ เอฟ ซี เนาะเขาเขาเอาน้ำแข็งใสที่เป็นเหมือนซาลาเปาเหมือนลาวา เอ่อโอนตินไปอะ เดี๋ยวตามไปชิมเลยนี่อ่า
อืม
แซวนะคะ อืม โอเค พวกเราก็ พี่พี่หมีคะเดี๋ยวนะพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า
ฮะ ฮะลืมเลย
ยังยังไม่ได้ปิดกล้องอะไรเลยนะพี่นี่เรากำลังอยู่ในการถ่ายทำอยู่นะคะ
อ้าว อ้าวเหรอ
โอ้โหไอ้แว่นโอ้
อร่อยมาก
เออนะคะ
ฟินฟินฟิน
ค่ะ โอเคก็ เดี๋ยวฝากตลาดนัดจัมโบ้แห่งนี้ไว้ด้วยนะคะพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะพาคุณพ่อคุณแม่นะคุณพี่คุณน้องอันเป็นที่รักนะคะออกมาเดินเที่ยวเนาะ
อืม
เราจะปิดคลิปกันเลยไหม
ปิดเลย
ปิดนะคะอ่ะมาปิดเลยนะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะเอ่อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดเอ่อคอมเมนต์หรือ
Subscribe
subscribe
ได้แล้ว
ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะที่จะพา เอฟ ซี ไป
เที่ยวทั่วโลก
อ่าช็อปกินเที่ยวนะคะทั่วไทยทั่วโลก
ภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่นะคะ เขาเขาทนไม่ไหวแล้วปิดสักทีเถอะนะคะโอเคพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
อืม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายมากินไม่เลิก
<laughs>
เด็กกำลังโต บ๊ายบายค่ะพบกันนะ
บ๊ายบายครับ <coughs>
ดูดิ ป้อนป้อนหนูหน่อยไหม
อร่อยอร่อย อืม
อืม
เอาอีกเอาอีก
อืมอืม
ขอให้เครื่องเยอะมากเอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
อืม
Oh my god.
อืมขอแห้วชิ้นเดียว แห้วชิ้นเดียว อยากเป็นสมหวังต้องกินแห้ว
อืม อืม
ตลาดนัดมาคือกินของคาวมาตรงนี้กินของหวาน
อืม
มีเด็กน้อยกำลังอร่อย
อร่อยมาก
อืม โอเคบ๊ายบาย
ไปแล้ว
ค่ะ